สวัสดีครับบ่าวออดสังคมมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาเดินตลาดอินโดจีน ครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้บ่าวออดด้วย วันนี้บ่าวออดพาลูกสาวมา เดินเล่นนี่ครับ bye bye เร็วๆยกมือเร็วเร็วๆ bye bye นี่น้องใบหม่อนครับ สาวบ่าวออด วันนี้บ่าวออดมาเดิน ตลาดอินโดจีนครับ วันนี้บ่าวออดสังคม กดไลค์กดแชร์ติดตามบ่าวออดสังคมด้วย กด subscribe ให้บ่าวออดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อ เรามาเดินชม ดูตลาดฝั่งไทยครับ วันนี้ เรามาชม ตลาดอินโดจีนของไทยครับนี่ครับ วันนี้ มิตรภาพ ฝั่งลาวนี่ยังไม่ทันได้เปิดเราวันนี้เราก็มาชม ฝั่งไทยกันก่อน มาเดินเล่นตลาด เดินเล่นตลาดอินโดจีน ตลาดท่าเสด็จหนองคายเรามาเดินกัน นี่ครับ เรามาชมกันมานี่มานี่มานี่ก่อนนี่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 แม่ไปโน่นโน่นไปหาแม่กันไปหาแม่ลุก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 แล้วพ่อพามาเล่น เราจะไป เดินชม ของกันครับคลิปนี้เราก็ มาเดินเล่น ช่วงนี้โควิด ช่วงนี้โรค โควิดครับ เพราะว่าเราก็ต้อง ไปไหนไม่ได้ เราไปไหนไม่ได้ เราก็มาเดินเล่น
แก้วสีเขียวนะ
แล้วก็มาเดินเล่นตลาดท่าเสด็จ ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ่าวออดสังคมด้วย พิมพ์ว่าบ่าวออดสังคม ก็จะเห็นบ่าวออดครับ วันนี้เรามาเฮ็ดคลิปใหม่กัน อยู่ตลาดท่าเสด็จตลาดอินโด วันนี้เรามาดูของตลาดฝั่งไทยเนาะตลาดอินโดจีนหนองคาย เพราะว่าเราใครมาเที่ยวก็มาเล่นนี่มานี่ก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อพาไป วันนี้มากับลูกสาวบ่าวออดสังคมมากับลูกสาวครับ มาเที่ยวตลาดอินโด ครับผมมาเดินตลาดอินโด เพราะว่าเมืองท่องเที่ยว อันดับ 8 ของ โลกเนาะ ที่สวยสะอาด ครับ วันนี้บ่าวออดก็มาเดินซื้อของ เมืองหนองคาย ตลาดอินโด ครับผมวันนี้ bye bye แล้วลูก ครับผม bye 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 ส่งจูบด้วยส่งจูบด้วยส่งจูบ บ่าวจัน bye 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 กล้อง bye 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 กล้องก่อน bye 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 เร็วส่งจูบด้วยส่งจูบด้วย ติดตามบ่าวออดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบหม่อนด้วยค่ะกด subscribe ให้ใบหม่อนด้วยเร็วเร็วเร็วส่งจูบเร็ว bye bye ติดตามบ่าวออดสังคมได้พิมพ์ว่าบ่าวออดสังคม YouTube เอ็ดคลิปนี้คลิปใหม่ วันนี้เรามาเดินชมเที่ยวอยู่ตลาดท่าเสด็จอินโด วันนี้เป็นตลาด ท่าเสด็จ วันนี้เราก็จะไปเดินซื้อของวันนี้ มิตรภาพไทยลาวยังไม่ทันได้เปิดเนาะเราก็มาเที่ยวฝั่งไทยก่อน เที่ยวฝั่งไทยกดไลค์กดแชร์ด้วยติดตามบ่าวออดสังคมคลิปนี้ นี่เราก็จะมาดู หลายๆอย่าง สวยๆงามๆวันนี้ พาลูกพาครอบครัวมาช่วงนี้ติดตามบ่าวออดสังคมได้ ในช่อง YouTube นี่เป็นผ้าไหมไทยเนาะ มาตลาดก็มาเที่ยวเดินดูสินค้าเยอะ ครับผมสินค้าหลายมาในเมืองหนองคาย เป็นอันดับ 8ของโลกเนาะ วันนี้เราจะมาหาสินค้า มาชมสินค้ากัน เดี๋ยวครับเดี๋ยวโอ้แล้วทำบุญบ่โอ้ วันนี้เราจะมาชมสินค้า น่าจะเป็นสบู่ น้ำนมเข้าตัวนี้หรือเปล่าครับผม ไม่ใช่ตัวนี้โบ ตัวนี้ ตัวนี้แหละ แม่นตัวนั้นแหละ เอาเป็นแพ็คเลย โอ้เอาบ่าวออสมาซื้อของครับ มาซื้อของมา ชมสินค้า เดี๋ยวเอาไว้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเพราะมีสายเข้าครับเอาคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับครับสวัสดีครับ